อุ้ยยุง อุ้ยยุง ไข้เลือดออกอันตรายแต่ไม่ถึงตายถ้ารักษาทันนะคะ สวัสดีค่ะ ดรวริศราดาวันนะคะ หมอปอวันนี้นะคะ เราก็มาเผชิญกับฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงเร็วกว่าเดิมนะคะ ก็คือเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ปรากฏว่ามียุงลายอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ เราก็เลยจะต้องมาเรียนรู้เรื่องยุงลายกันนะคะ เพราะว่ายุงลายเนี่ย นำมาซึ่งไข้เลือดออก เขาเป็นพาหะตัวดีเลยนะคะ แต่เราจะปกป้องลูกหลานและคนที่เรารักได้ยังไงนะคะ เราก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันเพื่อการปกป้องทุกคนและทำความเข้าใจอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ ภาวะไข้เลือดออกนะคะ มียุงลายเป็นพาหะนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าฝนนี้ยุงลายก็ วางไข่แล้วก็แพร่ระบาด นะคะ แล้วก็มีการ มีจำนวนยุงลายเยอะมากอะค่ะ จนเราตกใจเลยนะคะ สาเหตุของไข้เลือดออกเนี่ยมาจากเชื้อไวรัสเดงกีทั้งหมด สี่ สายพันธุ์นะคะ ก็คือมีเดงกีไวรัสหนึ่ง เดงกีไวรัสสอง เดงกีไวรัสสาม และเดงกีไวรัสสี่นะคะ ยุงลายตัวเมียเนี่ยเป็นพาหะนำโรคมาให้ เมื่อยุงลายตัวเมียมาดูด ดูดเลือดคนที่มีเชื้อไวรัสเดงกีก็เชื้อจะเข้าไปฝังตัวในกระเพาะ แล้วก็ในต่อมน้ำลายของยุงลาย ฟักตัวประมาณ แปดถึงสิบสอง วัน เมื่อเชื้ออ่าที่ไวรัสเจริญเติบโตเต็มที่ยุงก็จะไปกัดคนอื่นต่อ เชื้อไวรัสก็จะสู่เข้าสู่กระแสเลือดของผู้ที่โดนกัด นะก็ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกตามมาได้นะคะ ในแต่ละปีเนี่ยพบว่ามีการกระจายเชื้อของทั้งสี่ตัวนี้แหละสลับไปสลับมาอยู่นะคะสำหรับแดงกีตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ แต่คราวนี้อุบัติการอยู่ที่ว่าคนที่เคยเป็นไข้เลือดออกแล้วจะเป็นซ้ำได้อีกและโอกาสที่เป็นครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ยจะรุนแรงกว่าเดิม ซึ่งน่ากลัวมากๆค่ะนะคะ ดังนั้นเราต้องทำความเข้าใจแล้วก็ปกป้องคนที่เรารักนะคะ เพื่อให้ห่างไกลจากเชื้อ ไข้เลือดออกนะคะให้ได้ เพราะว่าไข้เลือดออกถ้าเราไม่รู้จักนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือได้ทันเนี่ยนะคะ ก็จะมีปัญหาปัจจัยเสี่ยงของโรคไข้เลือดออกจริงๆพบได้ทุกเพศทุกวัย พบบ่อยในเด็กวัยเรียนวัยทำงานตอนต้น แล้วก็ผู้ป่วยที่เสี่ยงต่อภาวะโรคเนี่ย ถ้าเป็นนะคะอาจจะรุนแรงได้ก็คือในกลุ่มเด็กทารกและผู้สูงอายุ หญิงตั้งครรภ์ผู้ที่มีแผลในกระเพาะอาหาร ผู้หญิงที่อยู่ในระหว่างที่มาประจำเดือน หรือมีเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอด ผู้ป่วยที่มีโรคเม็ดเลือดแดงแตกง่าย แล้วก็กลุ่มที่เป็นโรคที่ผิดปกตินะคะของฮีโมโกลบินผู้ป่วยโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรัง เช่นเบาหวานความดันนะคะ โรคหอบหืด โรคหัวใจ ขาดเลือด โรคไตวาย โรคตับแข็งนะคะ ผู้ป่วยกลุ่มที่ใช้ยาคอร์ติโคสเตียรอยด์หรือยาในกลุ่มแก้อักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ทั้งหลายก็เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ ถ้าเป็นแล้วนะคะ มักจะมีภาวะรุนแรงของโรคเกิดขึ้น คำว่าโรคไข้เลือดออกก็คือจะมีเลือดออกนั่นเองนะคะแต่ว่าระยะแรกๆที่มีอาการติดเชื้อเนี่ยอาจจะเหมือนไข้หวัดใหญ่หรือไข้ทั่วๆไปนะคะ โดยต้องสังเกตจากอาการแล้วก็ซักประวัติ ความเป็นอยู่ของผู้ป่วย แล้วก็มีการตรวจทางห้องปฏิบัติการยืนยัน โดยสิ่งที่เราตรวจเราจะต้องตรวจหาความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะ เขาเรียกว่า ซี บี ซี ก็ได้แก่จำนวนเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือด ความเข้มข้นของเลือด ตรวจภูมิคุ้มกันต่อไข้เลือดออกต่างๆนะคะ แล้วก็มีการตรวจเฉพาะทางเพื่อหาเชื้อไวรัสเดงกีให้ได้นะคะ โดยจุดสังเกตที่เป็น เขาเรียกว่าสิ่งสำคัญในการสังเกตอาการเนี่ยก็คือมักจะมีจุดเลือดออก เล็กๆตามลำตัวหลังจากที่มีไข้สูงนะคะ และถ้าตรวจทางห้องปฏิบัติการจะพบว่าจำนวนเกล็ดเลือดลดลงลดต่ำลง แบบรวดเร็วนะคะ แล้วก็จำนวนเม็ดเลือดแดงเนี่ยเข้มข้นขึ้น ความดันต่ำร่วมกับมีชีพจรเบาเร็วนี่ก็คือแสดงว่าผู้ป่วยเนี่ยเข้าสู่ระยะช็อกจำเป็นต้องนำผู้ป่วยเข้ารับการรักษานะคะในโรงพยาบาลและช่วยกู้ชีพทันทีนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้มักจะมีเลือดออกในทางเดินอาหารด้วยนะคะ ปัจจุบันยังไม่มียาต้านเชื้อไวรัสเดงกีหรือไข้เลือดออกนะคะ การรักษาจึงเป็นลักษณะรักษาตามอาการประคับประคองในร่างกายของผู้ป่วยให้สู่ภาวะปกติโดยเร็วนะคะ ก็คือถ้ามีไข้ก็ให้ทานยาลดไข้แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ มีการเช็ดตัวลดไข้ประคับประคองไม่ให้อาการรุนแรงนะคะ ปกติอาการไข้เลือดออกมักจะหายเองได้ใน สองถึงเจ็ด วันนะคะ เพียงแต่ผู้ป่วยอาจจะต้องดื่มน้ำเกลือแร่ ดื่มน้ำผลไม้นะคะ เพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำนะคะ เช็ดตัวด้วยน้ำอุ่น แล้วก็ให้ยาลดไข้เป็นระยะระยะ และควรรับประทานอาหารอ่อนที่ย่อยง่าย งดอาหารที่มีสีคล้ายเลือด เพื่อไม่ให้การวินิจฉัยคลาดเคลื่อน เดี๋ยวจะไปกล่าวอีกครั้งในช่วงท้ายๆนะคะ เรื่องการรับประทานอาหาร แล้วก็การฟื้นฟูร่างกายนะคะ ด้วยอาหารนะคะ การรับประทานยาลดไข้กลุ่มพาราเซตามอลเนี่ยเป็น เป็นเรื่องที่ควรทำ แต่ในยาบางกลุ่มห้ามรับประทานเด็ดขาดก็คือแอสไพริน และยากลุ่ม เอ็นเซด นะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้จะทำให้เลือดออกมากขึ้น นะคะ หากพบผู้ป่วยมีอาการอาเจียนมาก ปวดท้องมาก ไข้ลดลงอย่างรวดเร็ว ตัวเย็นผิดปกติเลยนะคะ มือเท้าเย็นมากๆเนี่ยนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ปัสสาวะหรือปัสสาวะไม่ออกเลยนานกว่า หก ชั่วโมง ควรรีบมาโรงพยาบาลแล้วก็ปรึกษาแพทย์โดยเร็วนะคะ ไข้เลือดออกเนี่ยป้องกันได้ค่ะ ก็คือเราจะต้องพยายามอย่าให้ยุงกัดโดยเด็ดขาด ก็คือตัดวงจรของการโดนยุงกัดไปให้ได้นะคะ ก็คือต้องเช็คในบ้านว่าถ้ามียุงก็อาจจะต้องพยายามฉีดยานะคะ ฉีดยาแล้วก็เพื่อฆ่ายุงแล้วก็ไล่ยุงออกนะคะ รวมถึงพยายามทำลายแหล่ง เขาเรียกว่าเพาะพันธุ์ของยุงลายในบริเวณรอบบ้านนะคะ แล้วก็ในบ้านถ้ามีน้ำขังต้อง ถ้ามีภาชนะที่มีน้ำขังก็ต้องหาฝาปิดภาชนะให้ดีเพื่อไม่ให้ยุงลายวางไข่ หรือถ้าในกลุ่มแจกันนะคะ หรือว่ากลุ่ม น้ำที่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆก็ถ้าเปลี่ยนได้ก็ควรเปลี่ยนนะคะนะคะ แต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็อาจจะต้องถ้าเป็น บ่อปลานะคะ ก็ควรหาปลาที่กินลูกน้ำได้ ถ้ามีบ่อบัวนะคะ ก็ต้องมีการปล่อยปลาที่กินลูกน้ำได้ลงไป หรืออาจจะใส่ทรายอะเบตนะคะ ประมาณทรายอะเบตที่เข้มข้นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในภาชนะกักเก็บน้ำเนี่ยอัตราส่วน สิบ กรัมต่อน้ำร้อยลิตร แล้วก็ควรเติมใหม่ทุก สองถึงสาม เดือนนะคะ แล้วน้ำที่ใส่ทรายอะเบตแล้วสามารถอุปโภคและบริโภคได้อย่างปลอดภัยนะคะ ในกลุ่มผู้ป่วยที่อายุมากกว่า เก้า ปีถึงถึงอายุน้อยกว่า สี่สิบห้า ปีที่เคยมีประวัติเป็นไข้เลือดออก ถ้านะคะจะปกป้องกลุ่มนี้เราอาจจะต้องมีการฉีดวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกสายพันธุ์อื่นไว้ด้วยนะคะ ก็จะช่วยปกป้องเขาได้ค่ะ มาดูนะคะ อันนี้เป็น รูปภาพเพื่อจะสรุปให้ฟังว่าเด็กเวลาเป็นไข้เลือดออกรุนแรงมาก แต่เราต้องสังเกตแล้วก็เฝ้าระวังให้ดี เด็กมักจะมีไข้สูงมากกว่า สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศา ก็คือเขาจะช็อกแล้วนะคะ ก็คือไข้จะสูงลอยมาก ปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะ ปวดรอบๆกระบอกตา มีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ อาจจะมีเวียนหัว มีจุดเลือดออกตามตัว ก็เห็นง่ายก็คือที่บริเวณท้องแขนด้านในนะคะ ถ้าเข้าสู่ระยะวิกฤตนะคะ หมายความว่าเคลื่อนตัวจากภาวะไข้สูงมาสู่ระยะช็อกหรือภาวะวิกฤตเนี่ย มันไม่แน่นอนว่าจะเป็นวันไหน แต่ให้สังเกตดีๆ ก็คือเด็กจะมีอาการมือเท้าเย็นชีพจรเต้นเร็วกระสับกระส่าย ไม่ค่อยรู้สตินะคะ แล้วก็อาจจะมีภาวะความดันต่ำถึงขั้นเสียชีวิตได้ ระยะนี้เราต้องระวังเป็นพิเศษ แสดงว่าระยะแรกเราต้องดูแลเด็กให้ดีนะคะ มีการเช็ดตัวลดไข้ให้ยาลดไข้อย่างถูกวิธีนะคะ แล้วก็ให้สารน้ำหรือให้ดื่มน้ำเกลือแร่นะคะ ชดเชยนะคะ ให้เด็กรับประทานอาหารแล้วก็ดูแล อย่างดีอย่างใกล้ชิดนะคะ เฝ้าระวังดีๆ ถ้าพ้นจากระยะวิกฤตมาเข้าสู่ระยะฟื้นตัวได้จะดีมากนะคะ ก็คือข้ามจากระยะแรกมาหาระยะฟื้นตัวเลยนะคะ ก็คือเด็กจะชีพจรเต้นเป็นปกติแล้ว แล้วก็เริ่มปัสสาวะมากขึ้น นะคะ แล้วก็มีการเริ่มรับประทานอาหารได้มากขึ้น อุณหภูมิร่างกายเริ่มเป็นปกตินะคะ ระยะกลไกทั้งหมดเนี่ยก็จะประมาณอ่า เจ็ดถึงสิบสี่ วันก็แล้วแต่ภูมิต้านทานของเด็กแต่ละคนนะคะ ดังนั้น เด็กนะคะมักจะบอกอาการเราไม่ได้ แต่เราจะต้องช่วยกันสังเกต หรือเขาจะร้องงอแงไม่สุขสบายตัวเองนะคะ เราจึง เป็นผู้ใหญ่ที่ควรให้ความใส่ใจนิดนึงในช่วงหน้าฝน เพราะว่าไข้เลือดออกเนี่ยมากับยุงลาย แล้วก็มักมาในช่วงหน้าฝนนะคะสำหรับอาหาร หก อย่างที่เหมาะกับผู้ป่วยไข้เลือดออกก็จะมีผักโขมนะคะ อุดมไปด้วยธาตุเหล็กและโอเมก้าสาม ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เพิ่มภูมิต้านทานให้ แล้วก็เพิ่มเกล็ดเลือดให้ผู้ป่วยนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยที่มีไข้เลือดออกมักมีภาวะเลือดออกมากในทางเดินอาหารนะคะ แล้วเกล็ดเลือดมักจะต่ำนั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือกลุ่มบรอกโคลีค่ะ ซึ่งมีวิตามินเค ช่วยเสริมสร้างเกล็ดเลือดนะคะแล้วก็ช่วยแก้ภาวะเกล็ดเลือดต่ำได้นะคะแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ทำให้ผู้ป่วยแข็งแรงเร็วขึ้นแล้วก็มีแร่ธาตุจำเป็นอีกมากมายนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยเรื่องน้ำใบมะละกอนะคะ น้ำใบมะละกอคั้นนะคะโดยด็อกเตอร์นะคะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแพทย์แผนโบราณนะคะแห่งประเทศอินเดียนะคะ ท่านด็อกเตอร์ได้กล่าวว่าน้ำใบมะละกอคั้นเนี่ยช่วยเพิ่มเกล็ดเลือดได้แล้วก็ช่วยให้ผู้ป่วยที่เป็นไข้เลือดออกหายได้เร็วขึ้นนะคะ จึงสามารถที่จะต้มใบมะละกอนะคะโดยการนำใบมะละกอประมาณสองใบมาตำหรือมาขยี้คั้นแล้วก็เอาไปต้มนะคะแล้วก็คั้นมาดื่มนะคะในปริมาณสามสิบมิลลิลิตรต่อครั้งนะคะก็ดื่มได้บ่อยๆนะคะอันนี้ก็เป็นองค์ความรู้อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็ฝากไว้ นะคะเพราะว่า น้ำมะละกอเนี่ยนะคะก็เป็นน้ำที่ที่มีคุณค่านะคะที่สามารถที่จะนำมาทำเป็นอาหารได้นะคะ ต่อมานะคะก็คือทับทิมทับทิมเนี่ยมีสารอาหารและแร่ธาตุมากมายนะคะการทานทับทิมจะทำให้มีพลังและช่วยบรรเทาอาการเหนื่อยล้าทับทิมเนี่ยมีธาตุเหล็กเยอะมีผลในการช่วยฟื้นฟูหลอดเลือดเม็ดเลือดนะคะแล้วก็ช่วยเพิ่มเกล็ดเลือดนะคะมีประโยชน์ต่อเลือดมากนะคะเพราะว่าผู้ป่วยที่เป็นไข้เลือดออกมักมีปัญหาเรื่องระบบเลือดนั่นเองนะคะแล้วก็พอเจาะเลือดดูนะคะ หลังจากทานทับทิมไปก็จะฟื้นเร็วขึ้นนะคะอาหารจำพวกโปรตีนสูงเช่นปลาอกไก่ไข่ขาวนะคะก็ก็ก็เป็นอาหารที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยที่เป็นไข้เลือดออกเพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยอ่อนแอนะคะต้องการต่อสู้กับเชื้อโรคแล้วก็การกินอาหารที่มีโปรตีนสูงเนี่ยจะทำให้ร่างกายเขาฟื้นตัวเร็วแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะกลุ่มอาหารที่ไม่เผ็ดไม่มันนะคะเพราะว่ากลุ่มนี้นะคะ จะทำให้ระบบย่อยอาหารคนไข้เนี่ยทำได้ทำงานได้เร็วขึ้นย่อยอาหารได้เร็วขึ้นนะคะอย่าไปทานอาหารที่ย่อยยากหรือรสจัดหรือของมันนะคะควรจะเป็นอาหารอ่อนๆย่อยง่ายๆเช่นข้าวต้มโจ๊กนะคะเพื่อไม่ให้ลำไส้ทำงานหนักเกินไประบบย่อยอาหารทำงานหนักก็จะเกิดภาวะ ฟื้นตัวช้านะคะ และที่สำคัญนะคะในกลุ่มอาหารทั้งหมดเนี่ยนะคะจะต้องเฝ้าระวังนะคะเพราะว่าอาหารของคนไข้เนี่ยจะต้องไม่ให้เกิดภาวะเลือดออกเพิ่มเติมได้ดังนั้นอาหารที่เป็นกลุ่มหยาบๆเนี่ยจะต้องงดรับประทานหรือย่อยยากนะคะเพราะว่าเยื่อบุทางเดินอาหารคนไข้ยังอ่อนแออยู่นะคะยังไม่แข็งแรงและที่สำคัญอาหารที่มีกลุ่มสีดำแดงน้ำตาลเช่นพวกตับเลือดไก่เลือดหมูนะคะ กลุ่มตับของเอ่อตับหมูต่างๆนะคะเฉาก๊วยถั่วดำนะคะอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงหรือน้ำกระเจี๊ยบน้ำแตงโมที่มีสีแดงนะคะมะเขือเทศสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็กลุ่มอาหารที่ให้สีดังกล่าวหรือกลุ่มโกโก้โอวัลตินนะคะก็ควรงดไปก่อนเพราะว่าเวลาคนไข้อาเจียนออกมาหรือถ่ายออกมาอุจจาระออกมาเนี่ยมักจะมีสีของอาหารเหล่านี้ปนทำให้แยกไม่ค่อยออกนะคะว่าเป็นเลือดหรือเป็นอาหารนะคะเพราะว่าปกติผู้ป่วยเนี่ยมักจะมีเลือดออกในทางเดินอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนต้นหรือส่วนปลายนะคะเราต้องระวังโดยการสังเกตจากการอาเจียนนะคะอาเจียนออกมาหรืออุจจาระออกมาว่ามีเศษสิ่งอาหารเหล่านี้ ปนเปื้อนมาหรือไม่นะคะเพื่อดูกลไกการรักษาของของรอยโรคด้วยนะคะถ้าเรารักษาดีรักษาถูกต้องจะต้องไม่มีเลือดออกในทางเดินอาหารนั่นเองนะคะ สรุปนะคะว่าไข้เลือดออกอันตรายแต่ไม่ถึงตายถ้าเราแก้ทันนะคะการแก้ทันของเราเนี่ยคือพยายามอย่าให้มียุงลายนั่นเองนะคะเพราะว่ายุงลายเนี่ยเป็นบ่อเกิดของไข้เลือดออกเป็นพาหะตัวสำคัญนะคะเราจะต้องปกป้องลูกหลานแล้วก็คนที่เรารักให้ได้นะคะดังนั้นนะคะหมอจึงอยากฝากไว้ว่าอาหารเป็นยาก็เป็นส่วนสำคัญนะคะถ้าเป็นแล้วเราดูแลเป็นเราเข้าใจรอยโรคแล้วก็ปกป้องไม่ให้ทานอาหารที่มี ทำให้วินิจฉัยคลาดเคลื่อนได้เราก็จะทำให้กลไกของการรักษาชัดเจนขึ้นแล้วก็ไม่เสียเวลานะคะวันนี้ก็อยากฝากว่าสิ่งดีๆสามารถติดตามหมอได้ที่ Facebook ดอกเตอร์วริศลานะคะหรือ YouTube Hug Health and Herb แล้วก็ ไลน์ แอดนะคะก็คือ ไลน์ ของกลุ่มวัดคีรีวงศ์นะคะหมอเป็นสาขาที่สามนะคะในนามของกลุ่มแพทย์แผนไทยนะคะเพื่อจะช่วยส่งเสริมให้ใช้สมุนไพรอย่างถูกวิธีแล้วก็รับประทานอาหารให้เป็นยาให้ได้นะคะสุขภาพดีไม่มีขายค่ะถ้าอยากได้ต้อง จัดการด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าอาหารเป็นยาคุณทำได้ด้วยปลายมือของคุณวันนี้ก็ขอขอบคุณช่วงเวลาดีๆและสิ่งดีๆที่มอบให้กันถ้าข้อมูลนะคะที่กล่าวมามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะเพราะว่านี่เป็นการสรุปจากองค์ความรู้นะคะที่ประมวลมานะคะแล้วก็ องค์ความรู้ของตัวเองในการช่วยส่งเสริมศักยภาพความเข้าใจของทุกท่านถ้าคิดว่าดีให้กดไลค์ ถ้าคิดว่าใช่ให้แชร์ต่อด้วยนะคะส่งต่อให้เป็นสะพานบุญให้กับทุกคนและวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีค่ะ